สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ สวัสดี เอฟ ซี ของหมอลำไก่น้อย ตอนนี้ประมาณสี่เจ็ดโมงครับ ผมต้องตื่นนะครับนอนประมาณตีสี่ตีห้าเลิกงานมาอันนี้อยู่บ้านหมอลำไก่น้อยครับบ่ให้เบิ่งหลายนะครับ มันรกอันนี้เป็นเครื่องเสียงนะครับมีแต่เครื่องเสียงครับพี่น้อง ซึ่งเราก็ไปงานแทบซุมื้อครับพี่น้อง มี เอฟ ซี บางคนนะครับ เป็นแฟนน้องเหียนครับผมเป็น เอฟ ซี ของน้องเหียน เราจะนำน้องเหียนมาอัปเดตมื้อนี้ของผมต้องตื่นประมาณประมาณนี้ครับซุมื้อเพื่อไปส่งยิงหลักไปโรงเรียนนะครับยิงหลักก็อยู่ป .หก ครับตอนนี้อันนี้อยู่ที่บ้านหมอลำไก่น้อยนะครับ หลังน้อยๆนะครับอย่าไปมโนภาพสูงครับ ให้เบิ่งน้องเหียนนะครับ ซึ่งนางกำลังฉีดยามากกันน่ารักครับพี่น้องอืมอืมน้องเหียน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 เจ็ดน้องเหียนนะครับอืมนางก็ก็ดื้อครับถือว่าสุดยอด ตัวนิดเดียวครับหนักไปถึงโลกกว่าๆนี่แหละน้องเหียนเพื่อให้อาหารครับน้องเหียนน้องเหียน มี เอฟ ซี เพิ่นถามหานะครับ คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ขอบพระคุณนะครับผมฝาก เอ็ม วี เพลงหมอลำไก่น้อยน้ำครับผมฮักเขาโลดเด้อครับ วันที่ สิบสี่ นะครับเก้าโมงเช้าจะปล่อยให้พี่น้องได้เบิ่งอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งนางเอกเปรี้ยวพระเอกกอบเจริญชัยพระเอกต้นนะครับ เราก็ได้ถ่ายทำเสร็จแล้วนะครับกับเจ้าไผ่เงินครับพี่น้อง วันที่ สิบสี่ นะครับ ฝาก เอ็ม วี ของหมอลำไก่น้อยน้ำครับพี่น้อง ให้เบิ่งน้องเฮียนอีกทีหนึงน้องเฮียนโอ้ยคนที่รักสัตว์คือผมนะครับ ผมก็เป็นคนไม่เคยรักสัตว์ครับพี่น้อง แต่ว่ามันจำเป็นนะครับ เมื่อหญิงรักเขาชอบ ผมก็ต้องดูแลนะครับ อืมครับนั่งก็อืมฉลาดครับพี่น้องตัวนิดเดียวครับเห็นเบิ่งมันนี่เป็นเครื่องเสียงของหมอลำไก่น้อยเหมือนครับห้องออยไปงานมินิครับน้องเฮียนน้องเฮียนน้องเฮียนสวัสดีค่ะครับ คลิปนี้เรามาอัปเดตนะครับ อัปเดตน้องเฮียนพอดีมี เอฟ ซี ถามหาหลายนะครับ ว่าน้องเฮียนเป็นจังไดน้องเฮียนครับเล็บยาวครับพี่น้องผมต้องรอตัดเล็บครับตัวนั้นเล็บบางอย่างยาวเลย ตอนนี้อยู่ที่บ้านหมอลำไก่น้อยครับเจ็ดอยู่ที่บ้านหมอลำไก่น้อยครับ ผมเป็นคนอยู่บ้านก็รักสัตว์ครับพี่น้องเลี้ยงหลายตัวอยู่ครับสามตัวแล้วมีตัวหนึ่งเจ็ดอันนี้เป็นพันธุ์ป๋อมครับ เป็นพันธุ์ป๋อม ชื่อว่าเดซี่ครับอายุหลายแล้วเพิ่งเป็นมะเร็งขนร่วงครับผมผ่าตัดมาเพิ่งหายครับน้องเจ็ดพอแล้วไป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 นี่ครับน้องเฮียนน้องเฮียนตัวนิดเดียวครับ เป็นพันธุ์ชิสุนะครับ ผสมชิวา ตัวนิดเดียวตอนนี้เดี๋ยวรอหญิงหลักมาก่อน หญิงหลักยังเฮ็ดผมอยู่ครับหญิงหลัก กำลังถักเปียอยู่ ฝากพี่น้องนะครับผมวันที่สิบสี่นะครับ เอ็ม วี เพลงของหมอลำไก่น้อยครับฮักเขาโลดเด้อครับเก้าโมงเช้านะครับวันที่สิบสี่นะครับ ฝากพี่น้องเข้าไปเป็นกำลังใจให้หมอลำไก่น้อยครับและเป็นกำลังใจให้ทีมงานฝาก เข้าไปคอมเมนต์ไปผู้ละแชร์นะครับผมวันที่สิบสี่นะครับสิบสี่พฤศจิกาเก้าโมงเช้านะครับ ฝากนำเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้ อ่าผู้เฮ็ดเพลงนะครับผมเนาะ ฮักเขาโลดเด้อเป็นอารมณ์เพลงของ คนเสียสละเพื่อคนฮักที่เฮาฮักครับผม ฮักเขาโลดเด้อครับ วันที่สิบสี่นะครับสิบสี่พฤศจิกาเก้าโมงเช้า น้องเฮียนก็ง่วงครับกินข้าวอิ่มๆแล้วง่วงนอน น่ารัก คลิปนี้เป็นคลิปสบายๆอยู่บ้านหมอลำไก่น้อยครับ เป็นยามมื้อเช้าก่อนเจ็ดโมงเช้าครับ ก่อนไปส่งหญิงหลักไปโรงเรียนครับ ผมก็ต้องทำหน้าที่ของผู้เป็น พ่อนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ แม้เราจะไปงานดึกปานใดก็ช่างครับพี่น้องกลับมาก็ต้อง คือว่าทำหน้าที่ครับ ให้มันน้องเหียนน้องเหียน น้องเหียนนะครับ มีผู้ใดตั้งชื่อให้ใหม่บ่ครับผมเปลี่ยนชื่อให้แหน่ครับน้องเหียนน่ารัก ตอนนี้กินอาหารเปียกได้แล้วครับ ก็ ครบสองเดือนนิดหน่อยนะครับตัวนิดเดียวครับน้องเหียน อยู่ที่บ้านพักหมอลำไก่น้อยครับที่พัทยาครับผม ผมก็เที่ยวไปเที่ยวมานะครับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับเอาไปรถแห่ที่จังหวัด นครราชสีมา สุรินทร์แล้วก็ สตึกนะครับผมบุรีรัมย์นะครับ สามสี่หม่องนะครับพี่น้องเป็นอย่างบุญอย่างคุณขอบคุณเจ้าภาพ เก่าและเจ้าภาพใหม่นำพี่น้องที่เข้ามาเดินใส่ทีมงานนักฝันบ้านไกลนะครับทีมงานไกลเจริญซาวด์นะพี่น้องเนาะ ในรูปแบบสไตล์รถแห่ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามหมอลำไก่น้อยนำเด้อครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตาม ให้ฝากคอมเมนต์นำครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับ อู้อันนี้แม่เขาครับ อันนี้แม่เขา แม่เขา อืม บ่ให้เบิ่งดอก ลาน้องเหียนไปกันนะ ไป น้องเหียน ดื้อครับเบิ่งครับน้องเหียน อืม อันนั้นพี่ชายเขาครับอยู่ร่วมกันสี่ตัว พอมีหมู่เล่นนะพี่น้องเนาะ ไปลุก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  บรรยากาศดีครับพี่น้อง หนาวนิดๆครับ อยู่กับผมครับช่องไก่น้อยคนร้อยเอ็ดครับพี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดติดตามหมอลำไก่น้อยนำเด้อพี่น้องฝากผลงานเพลงนำ เอ็ม วี ครับวันที่สิบสี่ครับสิบสี่เก้าโมงเช้าครับพี่น้อง อ่าซอยเข้าไปเป็นกำลังใจให้ทีมงานครับทีมงานนักฝันบ้านไกลทีมงานพระเอกทีมงานนางเอกนะครับผม เดี๋ยวรอให้ยิงหลัก มาพอ เอฟ ซี อีกหน่อยครับพี่น้อง เฮ็ดผมแล้วฮะ ยังบ่ทันแล้วครับพี่น้อง อันนี้อยู่ที่บ้านหมอลำไก่น้อยหลังน้อยๆนะครับอย่าไปคิดมโนภาพหลายครับ หลังใหญ่บ่ได้ดอกครับบ่มีเงินซื้อนำเพิ่นแต่บักหลักสามล้านสี่ล้านครับ อันนี้พอได้อยู่พอได้เซาครับพี่น้อง ผมก็เอาเต็นท์คลุมไว้ครับ เครื่องเสียง ฝนฟ้ามันสิตกครับบ้านพักไก่น้อยคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง หญิงลักษณ์เฮ็ดผมอยู่บ่ทันได้แล้วเลย ว่าสิให้มาไหว้ เอฟ ซี ว่าสิเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ทางสปป เอฟ ซี อยู่เมืองนอกครับสุผู้สุคน อ่าเดี๋ยวรอหญิงลักษณ์จะเข้าครับพี่น้อง เดี๋ยวรอหญิงลักษณ์แป๊บหนึ่ง เอาพี่น้องกลับมาบัดนี้สิไปส่งหญิงลักษณ์ไปโรงเรียนครับสวัสดีครับอืมงอแงนิดหน่อย อยู่ป หกแล้วครับหญิงลักษณ์อืมอ่ะ อุ้มอีเฮียนอีกรอบนึงอืมน้องเฮียนนะครับหญิงลักษณ์รักมาก อืมเขามาแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามครับไปส่งหญิงลักษณ์ไปโรงเรียนครับพี่น้อง ไปเฮ้าไป ไปส่งหญิงลักษณ์ไปโรงเรียนค่อยวางน้อง แดดครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดนี่ผมขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ให้เก็บให้จนพี่น้องร่ำรวยเงินทองผู้เขามาเบิ่งคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ สิไปส่งหญิงลักษณ์ไปโรงเรียน ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อไป สิไปส่งหญิงลักษณ์ไปโรงเรียนนะครับ วันนี้โอ้แดดพี่น้อง สภาพผมบ่มีเลย เจ็ดโมงกว่าๆครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องที่บ้านหมอลำไก่น้อยครับ สภาพผม <laughs> ฮะขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้อขอบคุณครับ